นะครับ
นี่มีเรือแจวด้วย
อันนี้ถือว่ามารับได้นะ ถ้ายังอยู่ในบริเวณนี้
มีเรือแจวด้วยนี่
อยู่ฝั่งกันโน้นนะครับถ้าฝากไว้ลืมก็ดีนะถ้ากลับมาครับมารับก็ได้เลยนะครับเพราะว่าอาจจะลืมไว้
วัดทองประดิษฐ์นะมีเรือแจวด้วย
นะครับอะไรก็อยู่ที่โรงเรียนนะ
เดี๋ยวจะมานั่งเรือแจว
ครับมารับได้เลยนะครับ พระนี่แหละเราเกิดมาอยู่ใน
ผ่าน
ครับในบวรพระพุทธศาสนานั้นครับทุกคน
โค้ง นี่อะไร
พ่อแม่ปู่ย่าตายายจะสอน
สะพานโค้ง คันทรีมาร์เก็ต
นะสมัยก่อนคนไม่ได้ดื้อเท่าไหร่นะครับมา
นี่มีเรือแจวด้วยมาแล้วเรือแจวนี่
ครับพาลูกพาหลานมาวัด หรือลูกหลานก็พาบิดามารดาครับมาทำบุญบ้างครับเดี๋ยวนี้มันดื้อกันเยอะเด็กมันเยอะแล้วสิ่งที่วิวัฒนาการมันก็เยอะนะอันนี้มันเป็นเยอะไม่เยอะนะครับแต่ที่จริงแล้วนะถ้าพูดไปตาม